หมากรุกกับชีวิตแท้จริงแล้วเนี่ยมันมีความคล้ายกันอยู่ครับถ้าจังหวะสำคัญเนี่ยมันถูกเกิดขึ้นแล้วเราเนี่ยไม่สามารถที่จะคว้าโอกาสไว้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องน่าเสียดายใช่ไหมครับเช่นเดียวกับช็อตเด็ดแต้มเซียนของวันนี้ครับเป็นเกมที่อาจารย์หนูเทพเนี่ยเล่นเอาไว้ในเว็บไซต์ playok.com นะครับในตำแหน่งเนี่ยผมอยากถามเพื่อนๆว่าถ้าเป็นเพื่อนๆเป็นสีขาวนะฮะเป็นฝั่งเดียวกับอาจารย์หนูเทพเนี่ยเราจะไปเดินยังไงดีนะแล้วถ้าผมบอกนะว่าถ้าไม่เดินตัวนี้มันก็จะทำให้รูปเกมเนี่ยมันมีความเท่ากันทันทีครับหลักการปฏิบัติเนี่ยก่อนที่เราจะมาคิดวิเคราะห์กันเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยวิเคราะห์เปรียบเทียบ2สิ่งก่อนก็คืออย่างแรกนะคือกองกำลังนะว่าใครมีตัวหมากมากกว่ากันอย่างที่2ก็คือพื้นที่นะวิเคราะห์กองกำลังไม่ยากครับคุณก็แค่เอาตัวหมากเนี่ยนั่งบวกบวกกันไปนะจะเห็นได้ว่าตัวหมากเนี่ยมันพอๆกันเลยนะส่วนพื้นที่เนี่ยสีขาวเนี่ยได้บุกพื้นที่มากกว่านะครับก็ทำให้สีขาวเนี่ยก็ดูทรงดีกว่านะแล้วอีกอย่างโคน2ตัวเนี่ยมันก็ดูพร้อมๆใช้นะแต่ตัวนี้ก็ดูอันตรายนะม้ายังขึ้นไม่ได้นะเพราะงั้นม้า2ตัวนี้เท่ากันส่วนม้าของสีขาวดีกว่านิดๆนะได้ยืนสูงได้เป็นม้า defense ตัวนี้เป็นม้าเพื่อรอจังหวะนะเป็นเพื่อนๆเป็นสีขาวเนี่ยเพื่อนๆจะบุกยังไงดีนะในส่วนของเกมจริงนะครับทางด้านของอาจารย์หนูเทพเนี่ยเลือกที่จะทิ่มเบี้ยตัวนี้มานะเป็นตาเดินที่ดีมากครับแม้ว่าจะเป็นตาเดินที่ทำให้เป็นรองเบี้ยถึง1ตัวแต่สามารถที่จะทำทางในการเข้าโจมตีได้เพราะตรงนี้ครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยตรงนี้มันจะกลายเป็นทางโคนละ ถ้าเกิดสีแดงเนี่ยขึ้นมายึดได้ถ้าสีแดงโคนตำแหน่งนี้นะสีแดงเป็นต่อแน่นอนนะถ้าเบี้ยตัวนี้ไม่ตายด้วยนะสีแดงเป็นต่อครับหรือถ้าเกิดว่าม้าเนี่ยมายืนตำแหน่งนี้ได้นะสมมุตินะสีแดงเป็นต่อแน่นอนนะอันนี้คือชัวร์ 100% นะแต่เผอิญนะครับหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาเห็นทรงของหน้าเบี้ยแล้วรูปทรงเนี่ยที่ผมเอาให้ดูเนี่ยมันเป็นรูปทรงของการทำหน้าเบี้ยนะพอไปแทงมาเสร็จเนี่ยถ้าไม่กินขาวก็จะหงาย แต่ถ้าเกิดว่ากินอ่ะสมมุติขาวเนี่ยก็จะมีวิธีการเอาม้าเนี่ยขึ้นมาทำตำแหน่งได้อันนี้คือตาเดิน best move ที่ถูกต้องนะครับแต่ในเกมจริงเนี่ยน่าจะเป็นเกมไวนะอาจารย์หนูเทพเนี่ยเลือกที่จะเอาเรือกินเบี้ยก็คงกะว่าเอาเรือเนี่ยมาเปิดโจมตีไวไว้ก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเขายกม้ามาตรงเนี้ยมันจะทำให้ม้าของเราเนี่ยเข้ามายืนยากมันจะไม่เหมือนกับม้าเรามายืนก่อนแล้วเขายกม้าต่อนะมันไม่เหมือนกันเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่กินเบี้ยนะสมมุตินะ เขายกม้าเรายกม้ามาใช่ไหมปุ๊บอย่างเงี้ยเขายกม้ามาต่อเนี่ยเราหงายเบี้ยได้เลยถูกต้องไหมฮะเราสามารถใช้เบี้ยหงายเนี่ยขึ้นมาทำเกมแต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาใช้เรือเข้ามากินนะพอใช้เรือเข้ามากินเนี่ยจังหวะเนี้ย แทนที่แดงเนี่ยจะเดินม้านะแดงขึ้นเรือนะครับซึ่งเป็นตาเดินที่ไม่ค่อยดีนะทำให้อาจารย์หนูเทพเนี่ยกลับมาเป็นฝ่ายที่เข้าโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะเอาม้าขึ้นมายกยึดเลยฮะเตรียมตัวที่จะหงายในอนาคตสีแดงก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมมันไม่ได้แล้วมันไม่ไหวแล้วทีนี้เราถอยโคนลงมาลดทอนกองกำลังดีกว่าหลักการของการเล่นหมากรุกอันนี้ผมไปฟังอาจารย์บอลมานะคือมันเป็นหมากรุกสากลเนาะคือเขาก็สอนประมาณว่าถ้าเกิดว่าเรายึดพื้นที่ได้เยอะพยายามเก็บตัวไว้แต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่เราเหลือน้อยๆพยายามทอนตัวหมากออกอย่างตรงนี้ครับเขาก็ทำดีนะเอาโคนเนี่ยลงมาต่อเลยแต่ว่าพอเอามาต่อเนี่ย คือขาวก็หาได้สนใจไม่นะเขาก็หงายเบี้ยนะจะกินก็กินไปครับสีขาวก็ใช้โคนกินคืนนะพอไปกินคืนเสร็จเนี่ยครับสีแดงก็ทำการที่จะต่อโคนนะครับส่วนสีขาวเนี่ยก็ไม่สนใจอีกครับคว้าโคนเนี่ยขึ้นมาบุกต่อเนื่องครับจังหวะนี้เป็นจังหวะสำคัญครับเป็นเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเป็นหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเพื่อนๆจะเดินยังไงดีโดนยึดพื้นที่ซะขนาดเนี้ยผมสรุปเนี่ยตรงนี้คือสีขาวเป็นต่อแน่นอนละชัวร์ 100% ครับเราไม่ต้องอ่านอะไรเยอะก็ได้แต่ถ้าเป็นสีแดงจะเดินอะไรดีครับสีแดงคุณจะกล้ากินเบี้ยตัวนี้ไหมในเกมจริงนะครับทางด้านของทางบ้านเนี่ยเขาเลือกที่จะเอาเรือกินเบี้ยนะพอไปเรือกินเบี้ยเสร็จหยุดพอสตรงนี้ไปเลยนะ เราจะเดินตัวไหนดีสีขาวเนี่ยเดินอะไรดี ในเกมจริงครับอาจารย์หนูเทพเนี่ย ใช้โคนลุกครับลุกเข้าไปดื้อๆให้กินฟรีเลยก็อยากให้กินฟรีเราหวังดีนะถ้าเกิดกินโคนก็จะเจอกินเรือฟรีเพราะงั้นเนี่ยหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยก็เลยทำการเนี่ยถอยขุนลงมาผูกเรือก่อนผูกเรือแบบนี้เรือไม่ขาดแล้วแต่ไม่ใช่ครับทางด้านอาจารย์หนูเทพเอ้าให้กินอีกกินหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเอาขุนเนี่ยกินโคนนะเรือก็ขาดอีก เพราะงั้นเนี่ยก็เลยเดินขุนเนี่ยขึ้นมาตรงๆนะ หมากฝ่ายสีขาวนะครับก็เลยใช้เรือเนี่ยกินเรือครับตำแหน่งนี้ก็เหมือนเป็นตามเดินบังคับอะเนาะก็ต้องใช้ขุนกินพอไปใช้ขุนกินเสร็จเนี่ยตรงนี้ก็เอาโคนเนี่ย รับประทานมานะก็น่าจะเห็นแล้วว่ารูปทรงก็ดีกว่าชัดเจนนะ อันนี้ก็ใช้เรือจับมานะ จุดนี้สีขาวก็ใช้เรือกินนะครับแม้ว่าสีแดงเนี่ยจะทำการหลบมานะแต่สีขาวเนี่ยก็เริ่มที่จะเอาม้ามาเริ่มไล่เรือแล้วเริ่มก่อกวนแล้ว ขยับเรือทีนึงครับหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยก็พยายามลงม้ามานะก็เตรียมตัวเอาเรือมาลุกจนในอนาคตนะตรงนี้เขาขึ้นม้ามาครับกะมาเกาะเปี้ยนะ สีขาวก็ทำการถอยโคนนะครับทางด้านของสีแดงก็ขึ้นขุนนะพอไปขึ้นขุนจังหวะเนี่ยครับ อันนี้เป็นตาเดินที่ดีนะก็คือเอาเบี้ยหงายลงมาทำเกมนะ แม้ว่าสีแดงเนี่ยก็จะเดินขุนมานะแต่ก็โดนเรือลุกอยู่ดีเป็นตาเดินที่ดีอะ เป็นตาที่ดีอยู่ก็คือถอยขุนลงมาใช่ไหมตรงจุดนี้ครับก็มีเอาเบี้ยมาลุกนะครับเบี้ยมาลุกเสร็จก็นัวขึ้นมาครับขยับเบี้ยเปิดลุกอ่ะ อันนี้ก็ขยับขุนลงมาครับแต่ตำแหน่งเนี้ยเริ่มไม่ดีแล้วแต่ก็เป็นตำแหน่งที่พอเข้าใจได้นะเป็นตำแหน่งของมนุษย์นะครับคือว่าเอาโคนกินเบี้ยฟรีนะให้มันจบๆไปนะ เอาม้ากินนะครับก็เป็นการลุกนะขยับขุนไปหนึ่งทีอาจารย์หนูเทพเนี่ยก็ถอยม้าเนี่ยเข้ามาลุกอีกขยับขุนอีก ก็โดนเรือลุกอีกขยับขุนก็อีกติดมุมนะ ก็เจอเรือเนี่ยทำการจับม้านะม้าตรงนี้ก็เริ่มมีปัญหาครั้นว่าจะมาเปิดม้าลุกเนี่ยเรือมันก็ไม่ขาดไงเรือมันโดนม้าผูกอยู่ใช่ไหม สีแดงก็เลยทำการขยับขุนนะครับสีขาวก็ทำการขยับม้านะ นี่ก็ขยับขุนโผล่เข้ามานะ ก็เตรียมตัวที่จะมากินม้าฟรีนะม้าสีแดงก็เอ้ยยอมไม่ได้ละ ขยับม้าหลบดีกว่าพอขยับม้าหลบเสร็จเกิดอะไรขึ้นครับลุกครับสีแดงเนี่ยต้องขยับดีๆนะถ้าเกิดขยับไม่ดีเนี่ยเจอเปิดลงเปิดลุกอะไรมันจะลำบากนะตรงนี้ก็ขยับขุนลงมาครับ ลุกทีนึงครับจากสีขาวนะ สีแดงขยับขุนขึ้นมาอีกลุกเข้ามาอีกครับทำทีเดินนะ ต้องขยับลงมา นี่ก็ขยับขุนค่อยๆขึ้นมาครับ ลุกทีนึง ขยับขุนอีกทีนึง ลุกอีกทีนึง บิดขุนหลบครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะ เวลาที่เราโดนเรือลุกเนี่ย เราก็จะเดินขุน ฉลับไปฉลับมาครับ เพื่อจะได้ทีเดินฟรีนะ ในจุดเนี้ยครับ หมากฝ่ายสีแดงก็รู้สึกว่าน่าจะสู้ไม่ได้แล้วก็เลยขอยอมแพ้ไปครับ ถ้าเรามาดู end game นะครับ ในอนาคตเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นม้า2ตัวกับเรือเนี่ยที่จะช่วยกันลุกจนนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาออกตำแหน่งไหน ก็อาจจะมาออกแบบพวกม้าลงมาอย่างเงี้ยในอนาคตเนี่ยก็เริ่มไม่มีม้าลุกใช่ไหมเรือลุกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เข้ามาคั่วลุกจนเนี่ยรูปทรงก็น่าจะประมาณนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะ คิดกันออกหรือเปล่ากับการเอาเบี้ยเนี่ยทลายทัพเข้ามา แล้วก็การเส้นโคนให้กินฟรี ถ้าใครคิดออกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์คลิปนี้ดูนะสำหรับคลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน
สุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมันนั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง 600 บาท ปกแข็งเพียง 950 บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย 2020 เวอร์ชั่นปกแข็งนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ AI หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับที่ Line @makrukthai
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion. Loving this devotion. Live it up, live it up.